อ่ะโลโย่ให้ทุกคนนะครับ สวัสดีผม PI เด็กดอกก็ วันนี้กูทำใจไม่ได้จริงๆ ที่กูต้องพูดว่ากูต้องมารีวิว S80 คือตรงๆนะฮะที่ผมมาเห็นแล้วว่าหลายคนร้องขอกันมาเหลือเกินสำหรับเจ้า Supra Mark 4 คันนี้นะก็ ถามจริงๆเอาใจใจนะ คือผมไม่อยากทำคันนี้เลยเนื่องจากผมไม่ได้เป็นแฟนคลับ ไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรกับเจ้าคันนี้เลย แต่โอ้เสียงรถหน้าบ้านมันดังว่ะแป๊บนึง ใส่ท่อเบาๆได้เป็นไงวะ แต่ คือแบบถ้าเกิดกูไม่ทำเนี่ย ช่องกูตายแน่ๆช่องกูเงียบแน่ๆ <laughs> คือแล้วแบบไอ้นี่คือเกมอัปเดตมานานแล้วนะ แต่แบบไม่มีรถคันใหม่เพิ่มเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นนะเราก็จะมาไล่รีวิวรถคันเก่าๆกันแล้วกัน <laughs> 165 เหรียญทองครับสำหรับเจ้า Supra Mark 4 คันนี้นะ ก็ ผมน่าจะขึ้นเป็นคลาส5นะสำหรับเจ้าคันนี้เป็นรถเดิมเป็นรถคลาส2มานะ เดี๋ยวดูก่อนน่าจะขึ้นคลาส5แหละหรือไม่ก็คลาส3แต่จริงก็อยากจะขึ้นคลาส5ไว้เป็นไปลองไปเคลียร์บอสดูเห็นคนเขามาเคลียร์กันนะ โอเคฮะ จัดไปฮะ ผมไม่ได้ชอบเลยอะ โอ้โห 2JZ เสียงได้นะ เสียงเล้าอยู่นะ รถไม่กี่เกียร์ รถมีให้6เกียร์นะครับ โอเค เดี๋ยวดูภายในแป๊บ นี่ครับสำหรับภายในเจ้า Supra Mark 4 ฮะ เดี๋ยวดูรอบๆก่อน รอบๆมาตามนี้นะครับผมหลายคนน่าจะเห็นกันแล้วช่องอื่นของรีวิวต้องหลายคนนะช่องมีช่องกูไม่รีวิวช่องเดียว <laughs> นะครับสำหรับเจ้า Supra Mark 4 เครื่องก็ 2JZ นะฮะเดี๋ยวไปลอง top speed เดิมๆก่อนฮะ นี่คือรถคลาส2นะ ไม่น่าจะมีเทอร์โบนะผมไม่ได้ยินเสียงโบเลย ไม่มีเสียงโบเป็น NA แน่เลย หรือเปล่าไม่รู้ว่าผมไม่ได้ยินเสียงโบอะ รถมันตดบ่อยมากเลยนะ ตดเพราะเดียวตดไม่เหมือนคันอื่นมันปรึบปรึบปรึบคันอื่นจะป้งปังป้งปัง โอ้ยเหี้ยรถใครมันผ่านหน้าบ้านเยอะแยะวะเนี่ย อ่ะ โหแสงมันจ้าเหลือเกิน ผมยังไม่ยิงในตาดำผมรอยิงทางยาว ทางลงเนิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮก เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วกูเข้าไปทำไมเลนในวะเนี่ย คลิปนี้เสียงมันจะแปลกๆนิดนึงนะ เพราะผมพากย์สดนะ ผมไม่ได้ไปพากย์ทีหลัง ตามสูตรฮะรถขับหลังเหมือนเดิมน่าจะไวๆหน่อยๆข้างหน้ามันจะออกไวๆหน่อย คือแบบที่ผมไม่ได้ชอบเจ้าคันนี้เพราะว่าดูตูดดิผมไม่ชอบตูดอะไม่ชอบตูดไฟท้ายมันเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ชอบมันอวบๆอ้วนๆอย่างเงี้ยไม่รู้อะ <laughs> เฮ้ย220เฮ้ยนี่คาสองอะเนี่ย เท่าไหร่เดี๋ยวดิจะสุดที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะกดยิงข้างหน้ากันนะ ไป เดี๋ยววัดใจ205ไปถึงไหม โอ้ไม่ถึงฮะ246ฮะ246ครับถือว่าเบากว่าเจ้า Evo นะ Evo ได้25ก็โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเข้าร้านแต่งสวยกันดีกว่า โอ้เบรก <laughs> เบรกไม่เอารถไม่อยู่เลยวะไปแต่งสวยกัน นี่ขออวดหน่อยขออวดหน่อย ดู สี Midnight Purple เจ้า R34 นี่นอกเรื่องนะนอกเรื่องให้ดูความงามของมัน โอ้สีนี้ผม custom มาสวยมากเลย โอ้ย อย่างหล่อครับโอ้ R34 มันเหมาะกับ ดูดิสวยปะสวยนะโอ้โหโคตรสวยอ่ะผมบอกเลยสุดยอดแล้วสีนี้ <laughs> แต่งเองอวยตัวเองฮะ ไปเปลี่ยนรถ ไอ้ท่อเป็นท่อไทเทมาเลยเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ยอ๋อชม บั๊กบางจุดมันยังไม่แก้หายนะมันแก้ยังไม่หายไอ้พวกไอ้บั๊กที่ชนขอบกำแพงอ่ะมันใช่ท่อไทเทมันใช่ไม่ใช่ท่อไทเทมาไปดูชุดแต่งก่อน ชุดแต่งฮะ เฮ้ยนี่ก็สวยนะเนี่ย ไม่ชอบอ่ะไม่ใช่โอ้โหเชี่ย อุ้ยมิเชลเท่อะแม่งหลุดโลกเลยอ่ะดูดิ โอ้ oil cooler กับไอ้ หม้อน้ำไหน INT โอ้ INT Sport อ๋อ INT เปลี่ยนน้อยเปลี่ยนฝากระโปรงกันชนหน้าสเกิร์ตข้างสปอยเลอร์ แล้วก็กันชนหลังเปลี่ยนน้อยมากเลย RW เฮ้ย RBW กูชอบเรียกผิด RWB ตลอดเลย RBW <laughs> เฉยๆนะ อันนี้ Speed Hunter ใช่ไหม ก็เฉยๆอะ Street อะ Street X ไม่อะ Pro 4เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย นี่มัน เฟอร์รารี่ ไอ้เหี้ยมันเฟอร์รารี่เลยเนี่ย เนี่ยหน้ามันเฟอร์รารี่เลยเนี่ยดูดิ หน้ามันคือเฟอร์รารี่เลยเนี่ย ถ้าเกิดกูแต่งชุดนี้จะมีคนรู้ไหมมันคือ Supra ถ้าเกิดดูจากข้างหลังก็รู้อยู่ดูข้างหน้านี่คือแยกไม่ออกเลยเฟอร์รารี่กับ Supra เนี่ย นี่สวยสวยแต่แพงมากเลย101เหรียญเลยนะ ซึ่ง มันก็ไม่มีอันไหนสวยแล้วดูดิ Speed Hunter ก็งั้นๆอ่ะ ดีก็เฉยๆนะผมเฉยๆมากเลยนะเจ้าคันเนี้ย สต็อกเดิมๆ แต่ผมอยากได้ Pro Four แต่มันแพงมากเลยนะ101เหรียญเลยนะเนี่ย กับรถที่ไม่น่าจะได้เอาไปทำอะไรกับมัน <laughs> ผมยังรอรถคันใหม่อยู่นะ โอ้อยากได้ชุดนี้นะ แต่แพงมากเลยอ่ะ101เหรียญถามว่าฟาร์มวันหนึ่งได้ไหมได้ฮะ101เหรียญฟาร์มวันหนึ่งมันฟาร์มได้แหละแต่แบบ <laughs> เฮ้ยมี Pro Four 2อันอ๋อ แบบนี้แบบนี้อันแรกสวยกว่านะผมว่าอันแรกสวยกว่าถึงมันจะไม่มีคีบก็เถอะแต่แบบมันมีเนี่ยแดงๆมันแลดูตัดกันดีเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้ละ โอเคกันชนหลังเปลี่ยนไม่ได้ประตูเปลี่ยนไม่ได้อันนี้หลังคา อ๋อมีลายเพิ่มขึ้นฮะ เป็นช่องดูดลมข้างบน เฮ้ยก็ที่อุ้ยแล้วก็มีช่องไอ้คีบฉลามข้างๆด้วยอุ้ยสวยสวยมาก ไฟอ่ะ ฮะ อ๋อมี ฮะ อะไร อ๋อถอดโคมออกอ๋อถอดไอเขาเรียกว่านะไอหลอดไม่ใช่หลอดถอดหลอดถอดไอเนี่ยถอดไอข้างหน้ามันออกอ่ะไอเขาเรียกว่าไอแผ่นพลาสติกอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ ท้ายอ่ะท้ายไม่มีอะไรละ แต่เนี้ยแม่งสวยเลยเนี่ยลัมโบเนี่ยเยี่ยวายวายบอดี้เลย เออ เฮ้ยมีฝาท้าย custom เนี่ยเป็นไงฝา เย็ด เชด เชดเค อย่างเท่ โอ้สปอยเลอร์นี้ก็สวยแล้วแต่แม็กแม่งขัดใจว่ะ ออฟลึกเหรอ ไม่ค่อยชอบออฟลึกนะสำหรับผม เอาไงเดีย108เหรียญทอง กับ 29,000 บาท ทุกคนคิดว่าไงฮะทุกคนคิดว่าผมจะเอาเซตนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ครับผมไม่เอาหรอกครับสำหรับเจ้าเซตนี้คือแบบมันแพงเกินไปฮะ <laughs> มัน <laughs> เฮ้ยทำไมกูชอบวะเดี๋ยวช่างมันนะเราไม่รู้ว่าเราจ่ายอะไรไปอะ โอ้ยสีเหลืองสวยมากเลยโอ้โหเหลืองเมทัลลิกดูดิ ว้านี่มันเหมาะกับการเป็นรถคนรวยจริงๆฮะ เฮ้ยเท่นะเสื้อสีเหลืองเท่ดิ โอ้เหลือง standard เดี๋ยวขอดูเป็นสีม่วงก่อน <laughs> ตัวนี้ชอบสีม่วง Midnight เดือสีเขียวเรียกซับดิ ก็สวยนะสีเขียวก็สวยแต่ไม่ว่ะ มันต้องแบบเฟอร์รารี่ดิวะ เออ นี่แดงเฟอร์รารี่เลยนี่แหละ ดูข้างหน้าเฟอร์รารี่ ดูข้างหลังอะซูป้า เออเนี่ยผมขอสีแดงนะสำหรับเจ้าซูป้าคันนี้ หรือสีเหลืองดีวะ สีเหลืองก็สวยนะ เหลือง metallic กันเลยดิ ถ้าเป็นเหลือง standard มันดูไม่แพงดิโครเมียมลาวไปไม่เอาอะ พาสเทลไม่อะ metallic มัน เนี่ยผมว่าไอเนี่ยสวยสุดแล้วเนี่ย โอเคฮะ แล้วก็กระโปรงคาร์บอนฮะ เนี่ย เชี่ย เท่ว่ะ เปลี่ยนอะไรอะ เปลี่ยนอะไร ให้กูเปลี่ยนอะไรโคมไฟ ไม่ให้กูเปลี่ยน ฝากระโปรงเปลี่ยนแล้วเนาะ ฝาท้ายเปลี่ยนไหม อ๋อ เป็นแค่ครอบกระจกนะข้างๆ เออ นิดเดียวเปลี่ยนไป สปอยเลอร์สีเหลืองผมไม่ชอบอ่ะ อ๋อ สปอยเลอร์คือเปลี่ยนที่ก็เปลี่ยนทั้งอันนี้เลยเหรอ ทั้งดุ้นนี้เลยเหรอ อ่ะก็สีดำไปเนาะ เราจะได้แบบดูมีนี่หน่อย คิดอยู่ว่าหลังคาผมจะดำดีไหม นะ ฮะ ฮะ แล้วแปลก็เหมือนคนตัดผมโมฮอคปะ เออ ไม่สนนะกูเอาด้วย บอกเลยกูเอานี่แหละ แล้วก็สเกิร์ตข้างอะคิดอยู่จะเอาแดง แดงหรือดำดี มันจะเป็นน้ำเงินดำไหม เออ คุมแบบคุมสีคุมโทนไว้ดีกว่าเนาะ แค่น้ำเงินดำดีกว่าเนาะ เออ แล้วก็สีล้อฮะ ล้อไม่ได้ ล้อต้องดำอ่ะ เออ เนี่ย เฮ้ย สวยเลยอ่ะ เออ เฮ้ย สวยนะ ผมชอบนะ เออ ผมชอบ ชอบ ชอบ แค่นั้นนะ แค่คำว่าชอบคำเดียวไม่มีคำว่าแพงอ่ะ เดี๋ยวผมลืมเปลี่ยนท่อเหรอวะ อ๋อ ท่อเปลี่ยนไม่ได้ แต่ชุดแต่นี้เปลี่ยนท่อไม่ได้ โอเค ไปฮะ ไปดูข้างนอกกัน โคตรแพงแต่โคตรสวยอะครับ ดูดิ แพงแต่สวยนะ เอากูกดนี้ทำไมเนี่ย เอ๊ะ ตอนแรกไมค์เรือไมค์เป็นสีขาวไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ตอนแรกที่เรามาไมค์สีขาวว่าจะไม่ได้ อ๋อ โอเค ดูรอบๆกัน ดูฮะ โอ้ย สีเหลืองดำอะ ข้างหลังอะดูแบบรถเก่าๆนะ แต่ข้างหน้าคือแบบ เฟอร์รารี่ ข้างหน้าคือเฟอร์รารี่เลยดูดิ โอ้โห สวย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  ชอบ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  เดี๋ยวผ่าน เดี๋ยวผ่านนะ คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปฮะ ไป เดี๋ยวเราไปแต่งเครื่องกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะขับไปฮะ ให้ดู feeling การขับด้วย เอ้า กูกด fast travel เรียบร้อย อุ้ยผมไม่อยากแต่งแล้วอะเปลือง <laughs> แค่นี้ก็สวยคือเอามาแต่งสวยเฉยๆได้ไหมรับได้ไหมแต่งสวยๆอะตอนนี้รถมันคลาส2ใช่ไหม รถคลาส2มันมีแบบไหนรับบ้างวะคลาส2มีนี่ไงคลาส2เดี๋ยวคงไม่น่าผ่านหรอกความเร็วแค่นี้ โอเคเดี๋ยวลองดูก่อนว่าของไม่แพงเราอาจจะขึ้นคลาส5นะของแพงเราจะอยู่ที่คลาส4พอคลาส4แล้วด่านนี้ผมไม่ได้เข้าให้ดูได้เพราะว่ารถมันรถในขับผมเต็มมันยังไม่พี
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
ลายสกายไลน์อะไรให้ดู ว้า เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยสวยผมชอบนะชอบว่ะสวยสวยมากเลย แต่อัตราเร่งแค่นี้ผมเกรงว่ามันจะไม่น่าผ่านได้นะ <laughs> อยู่ที่ฝีมือการขับแล้วเดี๋ยวเราไปลอง top speed กันนะ อันนี้คือรถคลาส5นะครับของ Racing ทั้งคัน ไป อันนี้ผมเปิด traction ไว้นะเอ้ยปิด traction ไว้นะไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดปิดไว้ เพราะว่ามันคือเสน่ห์ของรถขับ2ที่ท้ายมันจะปัดเนี่ย มันแก้ไม่หายไอการท้ายปัดนะเราก็ช่วยได้แค่ใส่ยางให้มันใหญ่ขึ้นให้มันเกาะถนนได้มากขึ้น มีคนถามว่าพี่ปา ปลดรอบยังไงให้ไปถึง 9,000 รอบฮะใส่ของใส่กล่องเป็นกล่อง ultimate ฮะ เพราะกล่อง racing มันจะล็อกรอบไว้แค่นี้แหละมันไปได้เยอะกว่านี้ไม่ได้ละ ผมว่าผมไปเพิ่มค่า Final Drive เพิ่มได้นะตั้งแต่เกียร์1เลยแต่ดูรอบมันยังเหลืออยู่เราจะวิ่งลงเส้นล่างครับมันเป็นทางลงอะจะได้ speed มากขึ้น300อยู่แหละ เกียร์6ผมแห้วอ่ะ เกียร์6ผมแห้วมากเลย เกียร์6ผมแห้วผมต้องไปทำเกียร์6ใหม่ ค่า Final Drive ไอค่าตาทดเกียร์6ผมมันเยอะไป เดี๋ยวไปแก้เกียร์6ก่อนแต่นั่นแหละ top speed เกิน300ฮะสำหรับคลาส5มันเกินอยู่แล้วแหละคลาส5ไม่ถึง300ก็อย่าทำเลย มา ไหวหรือเปล่าเมื่อกี้เล่นแล้วแม่งไม่ผ่านว่ะ อ่ะเหมือนเดิมมาเปิด traction ตอนออกตัวเพื่อไม่ให้แบบลดอาการมันออกเยอะ แล้วลองเปิด traction เล่นทั้งเกมเลยดิ กูหนี BM ไม่ออกจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยกูคลาส5แล้วเว้ย ข้างหน้าเบาเบา เฮ้ยเฮ้ยน่าเกลียดฮะโอ้ยสันดานไอ้สันขวานเบียดกูอย่างนี้เลยเหรอ กระตุกอะ <laughs> กระตุกอะทุกคนมันกระตุกอะ ไอ้ตัวนี้ต้องเบาตัวนี้ต้องเบาจำได้ว่าตัวนี้ต้องเบา ไม่งั้นรถบินนะ กระตุกอะ ไปแล้วยิงยาวเลยตรงนี้ ไม่ทันเนี่ยสู้ BM ไม่ได้เลย BM แม่งปี๊ดป๊าจัดเลย เฮ้ย BM มึงจะปี๊ดป๊าเกินไป โอ้แหกไม่แหกว่ะยังได้อยู่คุมรถอยู่เฮ้ยผมตาม BM ไม่ทันเลยเนี่ยจริงจังวะเนี่ย ว่าทางตรงยาวอ่ะแต่รอบมันจะไหวหรือเปล่า ตอนนี้ผมใส่น้ำมันธรรมดาถ้าใส่เป็นน้ำมันทองผมว่ามันน่าจะสบายอยู่แหละ ไปตาม BM ไม่ทันจริงดิเฮ้ยเฮ้ย BM พลาด BM พลาด BM พลาด ลบอย่าเพิ่งปล่อยมาได้แต่เฮ้ยกูก็พลาด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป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  ไม่ทันจริงดิเฮ้ยไอ้เชี่ยอันดับ3ก็จี้กูมาติดๆเลยเนี่ย ไอ้เชี่ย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  เฮ้ยรถมันแบบมันไม่ได้ปี๊ดป๊าดเลยอ่ะอุ้ยเรียบร้อยครับมีคนบินฮะไปเฮ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยมันไม่ได้บินเหรอเฮ้ยมันชนกันอื่นบินเลยเหรอ เฮ้ยเวอร์ เวอร์แล้วน้อง เฮ้ยเหี้ยมันขับรถส้นตีนอย่างนั้นอ่ะชนไปเรื่อยเลยนะ เฮ้ยผมตามมันไม่ทันว่ะ <laughs> มันปี๊ดป๊าดมากเลยอ่ะเฮ้ยมึงพลาดให้กูหน่อยก็ได้เฮ้ย โอ้โหเลี้ยวตัดหน้า เรียบร้อยแล้วทุกคนไม่ทันแล้วน้ำมันก็จะหมดแล้วโอ้โหแก้ตัวไม่ได้เฮ้ย โอเคอะยอมเลยอย่างนี้คือยอมเลยอ่ะกูยอมให้เลยอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ย น่าเกลียด มันคือคำว่าน่าเกลียดฮะ บอกเลยว่า น่าเกลียดสัสๆนะแล้วก็คันนี้มันก็ไม่ได้น่าปั้นไม่ได้น่าซื้อขนาดนั้นแต่ว่าเป็นรถดริฟท์คลาสสิกผมว่าน่าจะไหวอยู่แหละแต่มันแพงอะแพงมากเลย200กว่าเหรียญนะแล้วก็ชุดแต่งนี่อีก100นึงอะ แพงมากนะแต่ยอมรับว่าสวย <laughs> ยอมรับเลยว่าสวยอะดูข้างหน้านี่คือ Ferrari แต่ข้างหลังก็ Supra แหละ Supra เดิมๆแหละ นี่ไฟถอยหลังเอ้ยแต่ไฟมันเหมือนกันนะไอ้ Supra คันนึงผมอยู่ไหนวะ Supra Mark 5ผมจอดอยู่ไหนวะ แป๊บนึงผมหา Mark 5ก่อนมาจอดเทียบให้กัน Mark 5 Mark 5 Mark 5บ้านหลังนี้โอเคไป มาจอดเทียบกันให้ดูแล้วตะเลิดไปตอนคืนดีอะ อยู่นี่ นี่ครับเจ้า Mark 5ของเราฮะสีน้ำเงินนะ นี่ดูไฟท้ายดูไฟท้ายดิดูไฟท้ายนั่นสิ ไฟท้ายมันคล้ายๆกันเลยนะมันต้องตอนกลางวันว่ะตอนกลางคืนไม่มองอะไรไม่เห็นเลย นะ นี่ Mark 4กับ Mark 5ฮะ แต่ส่วนตัวคือแบบชุดแต่งผมว่า Mark 4แม่งสวยนะมันคือเฟอร์รารี่อ่ะMark 5มันดูบวบบูมกันไม่รู้อ่ะ ไปดิ แต่ท้ายก็คล้ายๆกันนะ เมื่อกี้ผมเห็นกองเขียวไปเก็บกองเขียวกัน คือถือว่าเป็นรถที่แบบคุมง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นผมว่าผมก็เซ็ตช่วงล่างเซ็ตอะไรมาดีนะ มันไม่ได้คุมง่ายอะไรขนาดนั้นอ่ะ ส่วนอัตราเร่งก็ไม่ได้ปี๊ดป๊าดเลยฮะมัน ไม่ปี๊ดป๊าดเลยอะคือแบบให้สู้กับบอทผมว่าน่าต้องเป็นสายน้ำมันเหรียญทองอะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นน้ำมันธรรมดาสู้ไม่น่าได้ เพราะขนาด R35 ตอนที่ผมอัพขึ้นเป็นคาร์ให้ไปแข่งผมก็ใช้น้ำมันทองนะมันก็ ถามว่าตอนเป็นน้ำมันทองมันสบายเลยแต่พอผมลองเล่นเป็นน้ำมันเหรียญเงินธรรมดามันเล่นได้มันเล่นได้ แต่คุณห้ามพลาดอันนี้ก็เหมือนกันนะคุณก็ห้ามพลาดแต่เมื่อกี้อย่างก็เห็นแล้วผมตามเบียร์ไม่ทันเลย แล้วก็เตลิดมาโดนรถตัดหน้าอีกผมดูข้างในตอนคืนนี่เป็นไงวะ อ๋อ สวยเนี่ย เออ <laughs> นั่นแหละก็ถือว่าเป็นรถเหมาะสะสมฮะอย่าซื้อมาแล้วแต่งอะไรมันเยอะเลยแต่งแค่ body part อะไรสวยๆพอฮะก็แบบมันก็ไม่ได้ปี๊ดป๊าดอะไรขนาดนั้นสำหรับเจ้า Supra Mark 4 คันนี้นะก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์นะแกอย่าลืมกด subscribe นะคลิปหน้าอยากให้เป็นรถคันไหนก็ลองคอมเมนต์กันดูฮะก็อันนี้ก็มาทำตามสัญญาแล้วไม่ตามสัญญาตามคำขอแหละเออก็โอเคฮะตอนนี้ผมเบียร์รีน้องสำหรับทุกคนลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับบีบราย